สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเราก็จะมาให้ความรู้วิเคราะห์คดีคุณทักษิณมาตรา 112 ศาลยกฟ้องไปนะครับ คดีนี้นะครับที่ศาลยกฟ้องไปเนี่ยก็มีเหตุผลอยู่ 2-3 อย่างนะครับเนี่ยคำพิพากษาของศาลที่เขาแจกมาอย่างย่อเนี่ยผมจะสรุปสั้นๆนะกรณีแรกก็คือเรื่องคลิปเสียงคลิปวิดีโออะไรต่างๆนะครับที่อ้างว่าคุณทักษิณให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศเนี่ย นะครับมันเป็นคลิปตัดต่อนะครับคลิปเต็มไม่มีจำเลยเขาก็เลยสู้คดีว่าเขาได้มีการพูดข้อความมากกว่านี้นะครับเพราะนั้นพอไม่มีคลิปเต็มเนี่ย นะครับศาลก็เลยมีดูแล้วมันก็มีความน่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องความสมบูรณ์ นะครับเกี่ยวกับเรื่องความสมบูรณ์นะครับ ของต้นฉบับของคลิปอันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองพยานที่มาเบิกความต่อศาลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าเป็นบุคคลภายนอกนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอะไรพวกนี้ นะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีพยานบางปากเนี่ยนะครับเป็นพยานที่ นะครับมีสาเหตุโกรธเคืองไม่ชอบกับคุณทักษิณเช่นเคยขึ้นเวทีขับไล่คุณทักษิณอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยพยานพวกนี้ก็ไม่น่าเชื่อถือ ประเด็นสุดท้ายข้อความ ในคลิปเนี่ย เมื่อฟังแล้วมันไม่ชัดเจนว่าคุณทักษิณได้พูดถึงสถาบันหรือเปล่า นะครับศาลก็มองว่า นะดูจากข้อความแล้วเนี่ย นะไม่ได้พูดถึงสถาบันแต่พูดถึงพวก ชาวคณะปฏิวัติพูดถึงคุณสุเทพทหารชั้นผู้ใหญ่องคมนตรีอะไรพวกนี้ มันไม่ได้ สูงขึ้นไปถึงสถาบันนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น มันก็เลยไม่มีความผิดตามมาตรา 112 นะครับเมื่อไม่ผิด 112 มันก็ไม่ผิดเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายความมั่นคง พอไม่ผิดกฎหมายความมั่นคงมันก็ไม่ผิดนะครับพรบคอม สรุปแล้วก็ยกฟ้องทุกฐานความผิด นะครับนะคุณทักษิณก็รอด เป็นผู้บริสุทธิ์ไปนะครับแต่ว่าอัยการสูงสุดจะอุทธรณ์หรือไม่ ติดตามกันต่อไป นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ